ได้เยอะไหมวันนี้
ได้เยอะอาจารย์วันนี้ได้เยอะมาก
สุดยอดเลย
สว่างแล้วค่ะ
ให้แบบคักๆเลยนะ เต็มร้อยเลย
โอ้
อัดลงไปแบบ
ขอบคุณอาจารย์หลายๆเลยโอ้โห
ไม่มันคนไม่มาเรียนไม่รู้หรอกว่ามันได้ยังไงไม่ได้ยังไง คุณกมลจันทร์
สว่างมากเลย รู้เลยอะ
ฮะ อืม
รู้แล้วรู้เลย
ใช่รู้แล้วเราก็ขยันเอาแล้วก็ท่องเอาสิมันจะเป็นไร
ต้องเออต้องมาท่องท่องเอา
ใช่ ทุกอย่างมันต้องท่องนะคุณกมลจันทร์
ต้องท่องเอา
ท่องแล้วง่ายนะผมว่า
อ่าท่องจำเนี่ยท่องจำ
อ่า
บท
ท่องแล้วเราเข้าใจเราเรียนกับครูแล้วไงเราเข้าใจแล้วไง
เออ ค่ะ ใช่ตอนนี้เข้าใจแล้วอาจารย์
เออ
เข้าใจ
มันใกล้ตัวมากนะคุณกมลจันทร์มันใกล้ตัวมาก
ค่ะให้ตัว
แต่ก่อนภาษาอังกฤษเป็นอะไรที่ที่เห็นว่าเหมือนเหมือนง่ายแต่มันเอาไม่ได้มันคว้าไม่ได้
มันไกลอะเหมือนมันคว้าไม่ได้อาจารย์
จริงมันคว้าไม่ได้มันแกร็บไม่ได้เลยอ่ะ
คว้า
อย่าสุดยอดเนาะดีนะว่าภาษาอังกฤษก็ถือว่ามันปลดล็อกได้อ่ะผมว่าปลดล็อกได้นะอืม
ค่ะ ปลดได้นะอาจารย์ปลดได้เลยเนี่ยอาจารย์
อืม
แบบอาจารย์สอนแบบนี้นี่เข้าใจเลยนะ
ใช่เอาไปใส่ได้เลยเนี่ยเอาพวกนี้ไปใส่ได้เลย
แล้วอยาก เอาพวกนี้ไปใส่ได้เลยแล้วเห็นกิริยาเห็นคำเห็นศัพท์อะไรพวกเนี้ยได้เลยเนี่ย
ครับ ต้อง ต้องสอนให้เห็นแล้วเขาก็ดูวิดีโอย้อนหลังได้ตลอดไง
ค่ะแล้วเรามาไล่วิดีโอ
ใช่
ไล่ดูวิดีโอที่อาจารย์สอนมานะแล้วก็พูดตามอาจารย์เออมันได้เลย
อืม มันจบเลยใช่พูดตามมันได้เลยพอไปฟังฝรั่งเราจะรู้อะไรขึ้นเยอะเราจะเข้าใจฝรั่งขึ้นเยอะอืม
สำเนียงเสียง ได้เลย ใช่ค่ะ อืม
ไม่รู้จะเอาอะไรไปเข้าใจเขาแต่ก่อนก็เพราะไม่ได้เรียนรู้หลักการที่แท้จริงไง
ใช่ใช่ ใช่
คนไทยเจอปัญหาเยอะนะทั้งทั้งที่เก่งอยู่แต่ไปไม่รอดเยอะเลยอ่ะผมว่านะเจอปัญหาหนักมากก็เลยว่าเอาสู้ต่อไปในเมื่อภาษาอังกฤษมันเป็นปัญหาเราเราก็สู้กับมันอ่าคนได้ภาษามันก็ได้โอกาสอะทุกสิ่งทุกอย่างอะ
อืม อืม ใช่
อืมถ้ามันไม่ได้ก็ไม่รู้จะไปพูดยังไงใช่ไหมล่ะอืม
ใช่ใช่พูดไม่ได้เลยอาจารย์พูดไม่ออก
ถ้าพูดไปได้ความสัมพันธ์มันก็ไม่มี
ใช่อืม
ไม่เกิดเลยความสัมพันธ์เกิดไม่ได้เลยอะเนี่ยคือประเด็นมัน
ตอน ตอนนี้ก็เริ่มเข้าใจเข้าใจการพูดแล้วเราก็เข้าใจเราต้องฟังเขาแล้วเขาก็ฟังเราอ่าเราพูดใช่ได้
ใช่ อ่า คุณมณีจันทร์เป็นระบบอยู่หรอกนะครับเป็นระบบอยู่คุณคุณคุณกมลจันทร์เป็นระบบอยู่การเรียนเป็นระบบอยู่ผมว่ามันง่ายอยู่หรอกและมีวินัยคนที่จะเรียนภาษาอังกฤษรู้เรื่องต้องมีวินัยต้องเข้าใจ
ได้เป็น ค่ะ ค่ะ
หลักการเรียนที่ถูกต้อง
ใช่ต้อง
ภาษาอังกฤษมันก็อยู่ใกล้เราที่สุดแล้วแหละ ไม่ยากหรอกครับ เนี่ย
ตอนนี้ปลดล็อกกับอาจารย์อือฮึ
ใกล้มากแหละ ใช่ ก็ง่ายด้วยใช่ไหมง่ายขึ้นไหมครับ
เรา รู้แล้วเรามันก็ง่ายง่ายขึ้นกับที่เราเคยเรียนมาวันนี้เรามาเข้าใจตรงอาจารย์นี่ปุ๊บเออมันก็มันก็เกิดขึ้นมาเลยในว่าเออมันนะประมาณนี้แล้วเราก็มามาอย่างที่เราเคยเรียนมาก็มาสับจับคำใส่แล้วมันมามาปลดล็อกการที่อาจารย์มาปลดล็อกให้ก็เออโอเคเราก็
อืม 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 มันมันเบาขึ้นเนาะมันเบาขึ้นเยอะเลย
เบาขึ้น
มันไม่ได้แบกเหมือนแต่ก่อนเนาะแต่ก่อนมันแบกนะ
แต่ก่อนไม่ไม่ไม่ได้อะไรเลยอะ
แบกแล้วก็วางแบกแล้วก็วางไปไม่รอดแล้ว เออ
แล้วมันหนักจนแบบมันท้อไม่อยากจะใช้มันแล้วภาษาอังกฤษเนี่ย
จริง มันท้อจริงๆ คุณอ่ะคราวนี้ you love me ก็คือคุณรักฉันนะ you love me คุณรักฉันเขาว่า you love me คุณรักฉัน you love me คุณรักฉัน ถ้าใส่ do เข้าไป do you love me คุณรักฉัน ไหม
Do you love me?
อ่า do you love me คุณรักฉันไหม ถ้าใส่ did ลงไป did you love me คุณรักฉันแล้วยัง did you love me คุณรักฉันแล้วยัง
อืม
อ่า เข้าใจยังครับ will you love me คุณจะรักฉันไหม เห็นไหม มันจะต้องเป็นสามประโยคนี้เท่านั้น
คุณจะรักฉันไหมอืมโอ้
กับ ใช่
Will do this?
กับ can you love me คุณสามารถ รักฉันได้ไหม
Can you love me?
อย่างนี้ Should you love me เอาใส่เข้าไป คุณควรรักฉันไหม อะไรอย่างนี้เห็นไหม
อ๋อ
ซึ่งประโยคที่ใช้บ่อยๆมันก็ไม่เท่าไหร่ Should you love me คุณควรรักฉันไหม
เออ
darling อะไรอย่างเงี้ย
ใช่ใช่
Can you love me คุณสามารถรักฉันได้ไหม Will you love me longer คุณจะรักฉันอีกต่อไปไหมอ่า
เรา
Did you love me before คุณรักฉันหรือยังที่ผ่านมาอ่า Do you love me คุณรักฉันไหมตอนนี้ Do you love me now? Yeah.
อืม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 โอ้ดีนะดี
เนี่ยประโยคพวกนี้ต้องตอบว่า yes กับ no เท่านั้น
อ๋อ
ถ้าใส่ do not you love me คุณไม่รักฉันใช่ไหม เห็นไหมต้องใส่ not เข้าไปหลังตรงเนี้ย หลังตรงนี้ถ้าแทง not เข้าไปก็
ตัว ตัวเออ
will not you love me คุณจะไม่รักฉัน ใช่ไหม
Not you love me?
Can not you love me คุณไม่สามารถรักฉันใช่ไหม
อืม
Should not you love me คุณไม่ควรรักฉันใช่ไหม เห็นไหมมันก็เป็นภาษาอ่อนลงมาอีก Did not you love me ที่ผ่านมาคุณไม่รักฉันใช่ไหม
อื ม
เออ
อืมอืมใช่ใช่
อ่า
yes
เนี่ยใส่แค่นี้ใส่แค่นี้จะใส่อะไรก็ใส่ไปดูเนี่ย do did เนี่ย do did will สามตัว พระเอก
Do this do this will
เนี่ยสามตัวเป็นพระเอกเนี่ยอ่า Will you cook for me จะคุณจะทำอาหารให้ฉันไหมอันเนี้ย
อื ม
Will you drive car for me คุณจะขับรถให้ฉันไหมอ่ะ
ดู did you โอ้ ดู did you
Yeah ถ้าถามปัจจุบันก็ do ถ้าถามทำไปแล้วเนี่ย did คือแล้วยัง
ปัจจุบันคือดู
ถ้าถามต้องตอบ yes กับ no เท่านั้นพวกนี้ will will ก็คือ อ่า
Will
จะไหม จะไหม Will you buy new car for me คุณจะซื้อรถให้ฉันไหม
จะทำ ไหม
next month เดือนหน้าเนี่ย Will you buy new car for me คุณจะซื้อบ้านคันใหม่ให้ฉันไหม next year ปีหน้าเนี่ย
อืม
Will you buy new new home for me when you live in Thailand คุณจะซื้อ บ้านใหม่ให้ฉันไหมเมื่อคุณมาอยู่ประเทศไทยอะไรอย่างเงี้ย เข้าใจไหมครับ When will when will you buy new home for me
อืม อืม วันเออ
อ่า for us ถ้าไม่ใช่ for me ก็ for us for us เนี่ยปูอัดเนี่ย for us เนี่ยหมายถึงพวกเรา เราพูดถึงพวกเรา พอเข้าใจไหมครับ
ค่ะ
อืม
อืม
เนี่ย will ต้องเอาให้ได้ When will you buy new home for me เมื่อไหร่คุณจะซื้อบ้านใหม่ให้ฉัน When will you buy new home for us when you live in Thailand Will you visit me จะมาจะมาเยี่ยมฉันไหมเนี่ยแค่นั้นเอง Will you visit me จะมาเยี่ยมฉันไหมก็ต้องตอบว่า yes อย่างเงี้ยอ่า Did you visit Thailand คุณมาเยี่ยมประเทศไทยแล้วยัง
อื มฮึ
Do you visit Thailand คุณมาเยี่ยมประเทศไทยไหมอ่า Can you visit Thailand next month คุณสามารถมาเยี่ยมประเทศไทยได้ไหมเดือนหน้าเนี่ยมัน can อ่า
อืมอืม can can you อ๋อ
พอได้ไหมครับ เนี่ยบ่อยๆมันมีแค่นี้
ได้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 อ๋อ
บ่อยๆ เนี่ย อย่า
<coughs> คำบ่อยๆที่ใช้บ่อยๆประจำอืม
ใช่ ตอบแค่ yes กับ no ตอบแค่ yes กับ no แค่นั้นคำว่า do you wash car คุณล้างรถไหมเนี่ย Did you wash car คุณล้างรถหรือยัง Will you wash car คุณจะล้างรถไหม Can you wash car for me คุณสามารถล้างรถเพื่อฉันได้ไหม อะไรอย่างเงี้ย
อืมอืมอืม
Should should you wash car this week คุณควรล้างรถไหมสัปดาห์นี้ เห็นไหม this week คือมันสกปรก
อืม
is dirty มันสกปรก it's dirty ง่ายไหมแบบนี้
อืมอืม
คุณกมลจันทร์ง่ายไหม
เออเออค่ะได้ได้ง่ายง่าย
เพราะเป็นคำถามที่เราต้องการอยากให้เขาตอบว่า
เข้าใจเข้าใจแล้วอาจารย์
yes กับ no ใช่หรือไม่ใช่แค่นั้น
ใช่ เออ
ไม่ใช่ไปบอกว่าคุณจะไปเที่ยวที่ไหนที่อะไรไม่ใช่ที่ผ่านมาไม่ใช่คนละอัน
อืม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 
อ่า
ใช่ใช่
Will you send diamond ring to me
เออวิว
คุณจะส่งแหวนเพชรมาให้ฉันไหมอ่า อะไรอย่างเงี้ย หรือว่าคุณจะเอามาเองอย่างเงี้ย เข้าใจไหมครับ อ่า อ่า Do you miss me คุณคิดถึงฉันไหม Do you miss me
ปัจจุบัน
อ่า อย่างนี้
นับว่าก้าวแรกของหนูเลยนะอาจารย์กำลังว่าหนูกำลังเข้าก้าวแรกค่ะเป็นก้าวแรกของหนูเลย
ใช่ไหม แต่ก้าวแรกเป็นก้าวที่ยิ่งใหญ่นะ
หนู
เป็นก้าวที่ดี ก้าวที่มั่นใจ ก้าวที่หนักแน่น
ใช่ค่ะใช่
ใช่ค่ะ
เออ
ใช่
อืมถือว่าสุดยอด
เพราะเรากลัวเราไม่ได้เราเราต้องเราต้องสู้อย่างเดียว
นี่คนไทยอยากให้คนไทยมีบุคลิกแบบนี้เนี่ย อยากให้คนไทยมีบุคลิกแบบ
ใช่ค่ะ ใช่ ใช่
มันถึงจะไปสู้กับเขาได้ ใจไง ใจมันต้องเกินร้อย มันถึงจะไปสู้กับ
ผิดผิดถูกไม่สำคัญเอาเอาไปก่อน
ใช่
พูดไปก่อน
ถูกต้อง คราวนี้ต้องถูกนะ เรียนมาเราต้องถูกอย่างเดียวนะ เรียนมาเราต้องถูกอย่างเดียวนะ
ต้องเอาไปฝึกต้องเอาไปฝึกอีกค่ะอาจารย์
เออ เมยอนเนสต้องอ่านให้ถูก อย่าไปอ่านเมยอนอ่านเม
เนี่ยเนี่ยคำที่อาจารย์สอนวันนี้ก็ต้องเอาไปใช้กับเขาพรุ่งนี้เวลาทานอาหารเช้า
ใช่ เอาไปใช้กับเขาใช่ เห็นไหม
ใช่
คุณเลยานี่คือเอาวัฒนธรรมให้เลยนะ ไม่ใช่พูดแต่ต้มกบแกงเขียดแกงไก่เขาไม่รู้เรื่องกับเราเลย แกงกบแกง
<chuckles> เออใช่เขา
แกงเห็ดเผาะไอ้นี่เขาโมโหนอกในเห็ดเผาะ แกงเห็ด
<chuckles>
<laughs> ถ้าเป็นอาหารไทยเรายังไม่รู้เลยว่าอะไรต้องบอกว่าไทยฟู้ดอย่างเดียว
เขา เขาจะกินแต่ซุป
เออ
<chuckles>
พูดอย่างนั้นไปก่อน
เขาเขาจะกินแต่ซุป <chuckles>
เราจะไปลงลึกอาหารไทยให้เขา เขาไม่สนใจเราเลยเขาไม่รู้เรื่อง
ไม่ <chuckles>
มันจะพังกันไปก่อนเลย
เขาไม่รู้
<chuckles>
ตัวใครตัวมันเลย
อย่างว่าหมูกินหมูกระทะหนูยังไม่รู้นะอาจารย์ว่าหมูกระทะ
อ่า
คำว่าหมูกระทะมันคืออะไรวะ
เราก็ไม่ใช้คำว่าหมูกระทะ
ก็เลยบอกว่าได้แต่โพกคำเดียว
เราก็ใช้เนื้อย่างนั่นแหละ เราก็ใช้เนื้อย่าง อ่า roast ใช้ roast ตัวย่างตัวนี้แหละ
โรสใช่ไหม
roast meat
รสโพกใช่ไหมคะ
เนื้อย่าง roast meat อ่า
รส มี
เนื้อย่าง meat นี่แปลว่าเนื้อ เนื้อสัตว์ทุกหลายอย่าง
ถ้าเป็นหมูกระทะเหรอคะอาจารย์
ถ้าเป็นหมูก็ pork roast pork เนื้อหมู
รสพอก
ไม่ต้องพูดคำว่ากระทะอะ
อ่า ถ้าเป็นเนื้อไก่ก็ roast chicken ก็ไล่ไปอย่างเงี้ย
ไม่ต้องเป็น ไม่ต้องไม่ต้องว่าเป็น grill อะไรใช่ไหมคะอาจารย์
เพราะ grill ก็ได้ครับ
คำว่า grill หรือว่า
grill ก็ย่างเหมือนกัน ใช้ grill ก็ได้ ย่างแบบนั้น grill ก็ได้ครับ grill ก็ได้
แต่ว่า grill นี่ออกเสียงยากนิดนึง
grill ออกอย่างนี้ครับ ฟังนะไม่ยาก grill ฟังนะ grill ถือต้องออกเสียงเป็นทื่อนะ เพราะว่า grill มันต้องมี ed ด้วย มันต้องเป็น grill ต้องแตะเลยนะ grill
Grill the
Grill
grilled
grill the
pork นี่คือหมูย่าง
grill
Grilled
grill pork ต้องทื่อด้วย
grill
ed ต้องทื่อ
Grilled
grill
grill เอาลิ้นไปแตะข้างบน grill
Grilled
pork เออมันต้องอย่างเงี้ย
Pork
ช้าก็ช่างแต่มันถูก ช้าแต่มันถูกนะครับ
grill
grill grilled pork เอออย่างเงี้ยฝึกไป มันต้องทั้งปากทั้งมือออกลิ้นมันถึงจะไปต่อ
โอ้หนูฝึกวันนี้คำนี้ คำเดียวอาจารย์ ครึ่งวัน
ลิ้นมันถึงจะโหนเสียละ
เกือบครึ่งวันหนูหนูคำเดียวคำว่า grill เจอครึ่งวันวันนี้
ถ้า grill อะได้ครับ grill ก็แปลว่าย่างไม่เหมือนกัน
มันออกเสียงไม่ได้เขาก็พูดอยู่นั่นแหละ
นะครับ ถ้า roast ต้องทื่อด้วยนะ roast roast chicken ไก่ย่าง
รส
roast chicken grilled grilled ต้องเอาลิ้นให้เขาเห็นโหนโหนลิ้นให้เขาดู
<unintelligible> Grilled
grill
กิว
ต้องโหนลิ้นให้เขาดู
กิว
โหนลิ้วดิชัด
กิว
ต้องโหนลิ้นนะ
กิว
ผ่านก่อนผ่านก่อน
เกลียว
ผ่านก่อน
คือต้องโหนลิ้นให้เขาเกลียว ต้องโหนลิ้นให้เขาดูเขาถึงจะได้
Grill
คือเราอาจจะเสียงไม่ถูกแต่เขาเห็นเราโหนลิ้นเขาก็ยอมรับเราแล้วล่ะเอาเอาเอาเสียงหลอกให้
Grill เฮ้ย <laughs>
ผ่านก่อนผ่านก่อนอาจารย์ผ่านก่อน
เออ
กิว
เอาแบบผมผมว่าฝรั่งมันรู้เรื่อง
<chuckles>
ผมเอาแบบนี้เลยเออได้ผลเว้ย เออพูดไม่ถามว่าโอ้เคลียร์เว้ยคนน่ะ
อืม
มีอ่าแฟนครูที่เขาเพิ่งมาเมื่อเดือนที่แล้ว
<chuckles>
เขาอ่าเขาเป็นครูอยู่โรงเรียนเดียวกันแต่แฟนเขาเป็นคนอังกฤษ เขามาเนี่ยผมคุยกับเขาเป็นชั่วโมงแบบนานมากไม่รู้ว่ายังเอาอะไรมาพูดคนผ่านไปมาก็เห็นอยู่ว่าคุยนานจังคือเราก็มี skill การคุยไงเขาก็ว่าเรา fluent ทั้งที่เราก็ธรรมดาแบบธรรมดาเขาว่าเรา fluent แบบคล่องอ่ะเขาจะว่าเราคล่องด้วยการพูดแบบไทยๆเขายังว่าเรา fluent ได้เลย เออเขาว่าค่อนข้าง fluent เขาว่าคล่องแคล่วอ่ะเขาเพราะว่าคล่องเขาว่าอย่างเงี้ยแสดงว่าพูดสำเนียงไทยเขาก็ว่าคล่องได้เหมือนกัน ไม่เป็นไร ไม่ต้องรัวๆเหมือนฝรั่งก็ได้ ต้องรัวๆนะไม่ต้องรัว
ใช่ใช่
ๆบางครั้งก็พูดไม่ได้ก็เอาลิ้นมาหลอกไงเกลียว
<chuckles> ไม่ต้อง <chuckles>
เกลียว เกลียวเอาลิ้นโหนก็ให้โหนลิ้นได้จบเลย
Grill Grill
เออ
Grill
เออกันละโหนลิ้นได้
<chuckles> Grill <chuckles> เอาลิ้นแลบลิ้นมาหลอกไว้ก่อนนะนะอาจารย์
เออเอามาหลอกไว้ก่อนเขาจะรู้ว่าตัว L ไงเขาก็จะรู้ว่าเอาลิ้นมาหลอกคือมีตัว
Grill
L โอกิวตัวนี้เขาจะรู้เลยมันไม่ใช่ไม่รู้ว่ากิวจิวไม่รู้อะไรมันไม่รู้มันหลายกิวไงเข้าใจไหมครับมีหลายกิว
Grill
นะครับ
Maybe this time I'll try. I kinda like the way you call me baby. What am I supposed to do? Honey, if I'm gonna fall, then I wanna fall into you. If I fall, then I wanna fall into you. How did, how did I get?